ดีครับสำหรับ ท่านที่มีเรือ Sea-Doo นะครับแล้ว ECU มีปัญหา แล้วอยากจะมองหา ECU มือสองมาใช้แทนนะครับ อันนี้ผมจะมีข้อมูลมาแบ่งปันนะสำหรับ การเลือก ECU แล้ววิธีการระบุ ECU นะให้มันแมทช์กับตัวเรือแบบเดิมที่เราใช้อยู่นะ กล่อง ของ Siemens vdo นะฮะ มันจะมีอยู่ สองแบบนะก็คือที่ลงท้ายด้วย หนึ่ง บี แล้วก็ เอ หนึ่ง นะฮะ ตัวที่ลงท้ายด้วย หนึ่ง บี กับ เอ หนึ่ง มันมันผลิตกันคนละประเทศนะฮะ หนึ่ง บี จะ ผลิตที่ เช็กนะสาธารณรัฐเช็กเช็กส่วน เอ หนึ่ง จะผลิตที่เยอรมันนะฮะ ซึ่ง องค์ประกอบข้างในของตัว พี ซี บี เนี่ย ใช้ layout เดียวกันเลยนะ layout เดียวกันตัว component ก็เหมือนกันนะตัวที่อยู่บน พี ซี บี นะมันจะต่างกันนิดหน่อยนะอาจจะเป็นยี่ห้อที่เอามาใส่นะลงไปชิปนะพวกชิปนะอาจจะเป็นคนละ หลอดคนละ เบอร์นะแต่ว่ามันก็ใช้ด้วยกันได้นะเทียบเคียงกันแล้วมันก็คือชนิดเดียวกันนะ ดังนั้น กล่อง สองตัวเนี่ย คิดว่ามันน่าจะทดแทนกันได้นะสามารถใช้ทดแทนกันได้นะก็คือ มันจะมี Hardware ไอ ดี นะที่เป็นตัวระบุนะ ก็คือ Hardware ไอ ดี ตรงนี้นะหกหกสี่เก้าหกห้าตัวนี้จะเป็นของ เช็คนะครับ ส่วนตัวหกหกสี่เก้าหกหนึ่งตัวนี้จะเป็นของเยอรมัน ตัวนี้คือ Hardware ไอ ดี แล้วก็ตัวที่เป็น Software ไอ ดี นะครับก็คือจะระบุไว้ตรงนี้นะนี่คือ หก หกห้าเจ็ดแปดสาม Software ไอ ดี นะหรือหกหกสี่หนึ่งสามสามจะเป็น Software ไอ ดี ของ กล่องที่เอาไปใช้บนเจ็ตสกีรุ่นนั้นๆนะครับ ซึ่ง Software ไอ ดี เนี่ยมันจะ มันจะต้อง match กับเรือ เจ็ตสกีที่ ที่ผลิตที่ใช้นะครับ อีกอันนึงนะตัว Factory Date ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าไอ จะพิมพ์คำว่า เอฟ ดี ขึ้นต้นเนี่ยคือ Factory Date นะครับ จะขึ้นต้นด้วย เดือนแล้ว เอ จะขึ้นต้นวันเดือนแล้วก็ปีนะครับอันนี้ก็คือกล่องตัวนี้อย่างตัวอย่างคือผลิต วันที่สิบสองเดือนแปดนะปีสองพันเก้านะครับ กล่องกล่องตัวนี้ก็คือผลิตเมื่อวันที่สิบห้าเดือนสิบปีสองพันสี่นะครับ นี่คือตัว Factory Date ครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าตัว ตัว Hardware ไอ ดี นะครับ เป็นกล่องแบบไหน แล้วก็ตัว Software ไอ ดี คืออะไรนะเราก็จะ มี ตัวบอกนะมีข้อมูลบอกอยู่ว่า Hardware ไอ ดี Software ไอ ดี เนี่ยใช้กับ เจ็ตสกีรุ่นอะไรบ้างปีไหนนะครับ ก็อย่างอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยนะก็จะเห็นว่า โค้ดที่เป็น หก หก สี่ หนึ่ง สาม สาม จะใช้กับปี สองพันห้า นะครับ มี จี ที เอ็กซ์ นะ จี ที เอ็กซ์ Wake นะ ประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าไอ้ แต่ละรุ่นนะจะรัน Software ไอ ดี ไม่เหมือนกันนะ ก็จะเห็นว่า Software ไอ ดี หนึ่งตัวเนี่ยอาจจะใช้ได้กับหลายรุ่นนะ แต่ก็จะต้อง ต้องตรงกับตัวที่ระบุไว้นะ ดังนั้นการที่เรา Software ไอ ดี ที่ อีกอีกตัวหนึ่งไปใส่อีกตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้น่าจะมีปัญหา น่าจะเกิด ความผิดพลาดขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น จี ที เอ็กซ์ เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้า คนละปีเนี่ย มันก็จะใช้ Software ไอ ดี ที่ เปลี่ยนไปนะ ถ้าปี สองพันห้า เนี่ยนะฮะใช้ Software ไอ ดี หก สี่ หก หก สี่ หนึ่ง สาม สาม เนี่ย แต่พอมาเป็นปี สองพันแปด หรือ สองพันเก้า เนี่ย เป็น จี ที เอ็กซ์ เหมือนกันนะ แต่จะใช้ตัว Software ไอ ดี ที่ เปลี่ยนไปนะ สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ Hardware ไอ ดี ก็อาจจะเปลี่ยน ก็คือ แต่ว่า Hardware ไอ ดี อันนี้ คิดว่านะ ในส่วนในความเห็นส่วนตัวคือ มันน่าจะ เราแค่เปลี่ยนซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ น่าจะรันได้นะบน บนเรือที่ ใช้กล่องต่างกันไปนะ ก็ ข้อควรระวังนะครับสำหรับการซื้อ อี ซี ยู มือสองแล้วก็เอามาเปลี่ยนของเดิมอะไรเงี้ยก็คือ เราต้องเช็คให้ดีว่าตัวซอฟต์แวร์ ไอ ดี เนี่ยตรงนะ ถ้าหาไม่ได้ ถ้าหา ตัวซอฟต์แวร์ ไอ ดี ตรงไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องจำเป็นต้อง ใช้วิธีการ อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือ ต้องมาหาซอฟต์แวร์ที่มันตรงกับรุ่นที่เราใช้นะครับ แล้วก็ แฟลช ตัวซอฟต์แวร์ลงไปนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ